ครับก็ ขอกราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมช่อง ชุมพลคนรากหญ้าคือเก่านะครับมื้อนี้พ้อกันในช่วงเย็นๆครับ เย็นเขาก็จะมาเลาะสวนเนาะครับ ย่างเบิงนะครับย่างเบิงสำรวจเนาะครับสำรวจ สวนเนาะครับทุกวันเนาะครับว่าในสวน สิเป็นจังไดเนาะครับมีต้นไม้ที่ เหี่ยวแห้ง หรือมีแมลง นะครับ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับต้นไม้เฮาบ่เนาะครับ เฮาก็จะเบิ่ง เดินสำรวจเนาะครับสวนเล็กๆของเฮาทุกวันแหละครับเป็น ประจำนะครับ ครับจะเป็น สวนกล้วยเนาะครับ กล้วยฤดูฝนก็จะ เขียวเนาะครับงอกงามเนาะครับ ตรงนี้จะเป็นข่าเนาะครับ ต้นมะม่วงนะครับที่เสียบยอดไว้เพิ่งติดเนาะครับ แถวนี้จะเป็นข่าเนาะครับ คลองเล็กๆนะครับคลองใส่ไก่ที่ขุดเองเนาะครับ นี่จะเป็นสวนฝรั่งนะครับเดี๋ยว พามาอัปเดตเบิ่งฝรั่งอายุหนึ่งปีเนาะครับ ก็จะอายุบ่เท่ากันเนาะครับบางต้นก็หนึ่งปีบางต้นก็ ปีกว่าเนาะครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็อายุประมาณหนึ่งปีแล้วเนาะครับก็ เริ่มได้ห่อเนาะครับเริ่มเอาลูกไว้เยอะเนาะครับปีที่แล้วก็ ไว้ บ่กี่ลูกเนาะครับก็พอได้กินเนาะครับ ครับข้างๆนี้จะเป็น น้อยนาเนาะครับ น้อยนาหนังพันธุ์พื้นบ้านเฮาเนาะครับ เป็นสวนเล็กๆเนาะครับนี่ครับ จะแจมด้วยข่านะครับข่านี่ปลูกได้เดือนกว่าเนาะครับก็เริ่มแตกใบเนาะครับ ครับ สวนเล็กๆเนาะครับเป็นคันนาเนาะครับข้างๆจะเป็นบ่อปลาดุกเนาะครับ ข้างนี้จะเป็น คลองใส่ไก่นะครับแต่น้ำแห้งนะครับฝนบ่ตกหลายวันเนาะครับ ส่วนต้นนี้ก็จะอายุหนึ่งปีแล้วแต่ ดูเหมือนจะ อาการนี้จะบ่รอดเนาะครับ เพราะว่าบ่มีดอกมีผลเนาะครับ อาจจะเกิดจากไส้เดือนฝอยหรือโรครากปมเนาะครับ แล้วก็จะบำรุง เบื้องก่อนเนาะครับ ถ้าบ่ดีขึ้นก็จะถอนทิ้งเนาะครับถอนทิ้งเอาต้นไม้มาปลูกเนาะครับ เพราะว่า ไส้เดือนฝอยบำรุงจังใดเขาก็บ่โตเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็แห้งตายเนาะครับ ครับ ไม่นาเนาะครับนี่ครับฝรั่ง กิมจูเนาะครับอายุปีกว่าเนาะครับ ก็ค่อนข้างจะ ดกเลยทีเดียวเนาะครับ ต้นนี้นะครับ ก็ได้ห่อแล้วนะครับห่อเยอะมากนะครับ ที่ออกลูกยังบ่ห่อก็มีนะครับเป็นลูกเล็กๆก็มีนะครับนี่ครับ เพิ่งจะเป็นดอกก็มีเนาะครับ เพราะว่า จะ ทั้งสวนจะตัดแต่งกิ่งไปน้ำเนาะครับ ห่อไปน้ำตัดแต่งกิ่งไปน้ำให้เขาแตกใบแตกยอดอ่อนนะครับนี่ครับ ครับเบิ่งกันใกล้ๆนะครับ ถ้าเขาแตกยอดมากเขาจะ มีดอกมีผลออกมาด้วยเนาะครับ กิ่งใดที่บ่มี ออกมาแล้วบ่มีผลบ่มีดอกเนาะเขาก็จะตัดทิ้งไปเลยนะครับ ครับสภาพ เบิ่งกันไกลๆเนาะครับ ครับสภาพปีกว่าเนาะครับฝรั่ง แต่ลูกค่อนข้างที่จะดกเนาะครับ ต้นนี้ก็จะ เอาลูกไว้เยอะเลยเนาะครับ นับนับเบิ่งก็จะมั่นเกือบสี่สิบลูกได้นะครับต้นเดียวนะครับ เพราะว่าที่ยังบ่ ห่อก็มีเนาะครับ ครับเดี๋ยวอีกสองสามวันก็จะได้ห่อแล้วนี่ครับเพิ่งเริ่มห่อนะครับ ลูกเท่าเหรียญสิบเนาะครับก็จะ เริ่มห่อนะครับ ครับยังบ่ห่อนะครับลูกดกมากเนาะครับปีนี้ ครับสภาพ สวนนี้จะเป็นไร่นานะครับ ที่เขาได้ดำเขาไว้นะครับนี่ครับ แต่ละต้น ห่อลูกเยอะมากนะครับ ต้นนี้ก็จะ ออกเยอะครับ ดกมากครับฝรั่งกิมจูนะครับใบอาจจะ บ่สวยนะครับแต่ว่า บ่มีปัญหาเนาะครับนี่ครับเป็นดอก ขึ้นมาใหม่เนาะครับ ทั้งที่ห่อไว้ก็เยอะแล้วเนาะครับ ครับ ฝรั่งกิมจู แถวนี้เนาะครับ ปลูกไว้แค่สิบต้นเนาะครับ นี่ครับอาจารย์บางท่านก็บอกว่าเนาะครับ ฝรั่งแค่สิบต้นเนาะครับ รายได้นี่สามารถเทียบเท่าทำนาหนึ่งไร่ได้เนาะครับ อันนี้ก็ ผมก็ยังบ่ได้ทำการพิสูจน์นะครับแต่ว่า ก็โอกาส น่าความเป็นไปได้นี่น่าจะมีเนาะครับ เพราะว่า ฝรั่งปีนี้ลูกดกมากนะครับนี่ครับ นี่จะเป็นพันธุ์ สาลีทองไร่เมล็ดเนาะครับ ลูกเขาออกยาวๆลี่ๆเนาะครับ ก็จะ ยังบ่ฮอนะครับก็จะเริ่มฮอนะครับ บ้างนะครับ ครับ ภาพสวน ต้นนี้จังบ่ถึงหนึ่งปีเต็มเนาะครับ ก็จะเอาลูกไว้แค่บ่เยอะนะครับ นะครับ เป็นดอกเริ่มเป็นดอกก็มีเริ่มที่ได้ห่อไว้แล้วก็มีเนาะครับ ฝรั่งกิมจูนี่จะออกตลอดเนาะครับ นี่ครับ เขาจะออกลูกตลอดเนาะครับ ต้นนี้ก็ยังบ่ถึงหนึ่งปีเต็มดีเนาะครับ ครับจะห่อไว้แค่ สามสี่ลูกนะครับนี่ออกดอกเยอะนะครับ ลูกดกนะครับ เป็นสภาพฝรั่งสิบต้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นข่านะครับปลูกแซมกับ น้อยนานะครับ ปลูก เพื่อบ่ให้เสียพื้นที่โดยเปล่าประโยชน์นะครับเราจะปลูก พืชหลายๆชนิดนะครับไว้ในพื้นที่เดียวกันนะครับ ครับข่านะครับ ปลูกสามสี่เดือนก็ได้สับหน่อขายนะครับ ข่านี่นะครับก็ขาย สับขายอยู่เรื่อยๆนะครับ เปลี่ยนสภาพสวนนะครับ ครับ ก็จะเป็น ขั้นติดต่อกันนะครับไปอีกอีกขั้นหนึ่งนะครับ มาจากนู่นขั้นหนึ่งนะครับสภาพ นี่ครับต้นน้อยนะหนึ่งปีเนาะครับ นี่ก็จะเป็น มะละกอนะครับเพิ่งปลูกนี่ครับ ครับเริ่มออกดอกแล้วนะครับ นี่ครับ มะละกอ เริ่มจะออกดอกแล้วนะครับเพิ่งปลูกครับได้สามสี่เดือนนะครับ สภาพกิมจู อายุนะครับ ขั้นนี้จะ เพิ่งแปดเดือนนะครับก็เริ่มทยอยไว้ลูกนะครับ นี่ครับเฟิ่นหงหมีนะครับ แต่ยอดดีนะครับสวยงามครับแต่ ยังบ่เอาลูกนะครับต้นนี้ก็เริ่มทยอยออกแล้วนะครับ ก็จะ ได้ห่อไว้นะครับ ครับสภาพฝรั่งกิมจูแปดเดือนนะครับ ก็เริ่มทยอยห่อนะครับเริ่ม ออกดอกออกผล เยอะครับสวนเล็กๆนะครับปลูกไว้บนคันนานะครับ บ่กับบ่หนาเชื่อว่าจะได้ผลนะครับนี่ครับ สภาพดอกนะครับของฝรั่งเฟิ่นหงมีนะครับ ดอกออกเยอะมากครับ นี่ครับ เป็นฝรั่งบนคันนานะครับ ฝรั่งแล้วก็จะมีข่านะครับนี่ครับ เป็นข่า แดงบ้านเนี้ยบ้านเฮาเนี่ยครับข่าแดงธรรมดานะครับบ่แม่นข่าเกษตรแดงใหญ่นะครับแต่ดูลำต้นของเขานะครับ ใหญ่กว่าหัวนิ้วโป้งมือนะครับ นี่ครับได้สับขายนะครับ สับขายอยู่เรื่อยๆนะครับปลูกแค่ บ่โดนครับเพิ่งจะปลูกได้บ่ถึงหกเดือนนะครับตัวนี้ ก็ได้สับขายอยู่เรื่อยๆครับสับจน ต้นใกล้จะโค่นแล้วนะครับ เพราะว่า แถวนี้ตลาดต้องการนะครับ ข่านะครับ เป็นพืชที่น่าปลูกอีกชนิดหนึ่งนะครับมีรายได้อยู่ตลอดนะครับข่า ครับเฟินหงมีต้นนี้เป็นลูก ดกมากนะครับ ซึ่ง ได้เด็ดถิ่มนะครับ เพราะว่า ต้นเขายังบ่โตเต็มที่นะครับก็ ห่อบางนะครับแต่ว่าก็ห่อไว้เยอะนะครับประมาณ ยี่สิบกว่าลูกนะครับต้นเล็กๆนะครับ รกมากนะครับบางท่านเอาไปปลูก บอกว่า บ่ได้กินลูกนะครับ ออกลูกยากนะครับแต่อยู่นี่ปลูก ลูกดกมากนะครับดกจนได้เด็ดถิ่มนะครับ ครับสภาพเป็นข่า สลับไปกับฝรั่งกิมจูนะครับ ครับเป็นคันนาแล้วก็สวนเล็กๆพาพี่น้องนะครับมาอัปเดตเบื้องนี่จะเป็น ทุ่งนานะครับที่เขาได้ ปักดำไว้นะครับนี่ครับข้างๆบรรยากาศดีครับในตอนเย็นๆนะครับ ตอนเย็นๆอากาศครึมๆนะครับ พาเบิ่งสวนน้ำกันครับ สวนเล็กๆที่เราเริ่มปลูก สวนเราจะถ่ายทำตั้งแต่เริ่มปลูกเนาะครับให้พี่น้องเบิ่งพัฒนาการเนาะครับของการปลูกต้นไม้เนาะครับ ว่าเราประสบปัญหาหยังบ้างเนาะครับ ปลูกพืชเพื่อทดลองเนาะครับเพื่อ เบิ่งเขาเนาะครับเพื่อศึกษาเนาะครับ ครับ จะเป็นลูก ติดดินเลยเนาะครับก็ได้ห่อไว้อยู่เนาะครับ สภาพคาเนาะครับคา ตาแดงบ้านเฮาเนาะครับ สูงครับ นี่ เกือบ เกือบท่วมหัวแล้วเนาะครับสูงมากเนาะครับคาบ่แม่นคาเกษตรแดงใหญ่เนาะครับ เป็นคาพันธุ์พื้นบ้านเฮานะครับนี่ครับ สภาพฝรั่ง ก็ได้ห่อไว้เยอะเนาะครับ ข้างล่าง ฝรั่งแปดเดือนเนาะครับนี่ ก็ ถือว่าโอเคนะครับ ตัวนี้ปลูกพร้อมกันเนาะครับแต่บ่โตเนาะครับ กันจะจะได้บำรุงกันต่อไปเนาะครับ ครับ ปลูกพืชหลายชนิดเนาะครับแซมไว้น้ำกัน เพื่อบ่ให้พื้นที่ว่างเนาะครับ นี่ครับ ค่าก่อนนี่อายุบ่ถึงหกเดือนเนาะครับนี่ ก็จะสุดขั้นนี้ขั้นหน้านี้แล้วเนาะครับ พาพี่พาน้องเรื่องนี้นะครับ ขั้นนี้ก็จะเลี้ยวไปนี่เนาะครับก็จะมีอีก ขั้นหนึ่งไปนู่นเนาะครับที่ปลูกฝรั่งกับทั่วไว้เนาะครับ ครับเรียนในพี่ให้น้องเบิ่งแค่นี้เนาะครับขอบคุณ ทุกการรับชมนะครับขอบคุณทุกๆการติดตาม สำหรับท่านใดที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับมื้อนี้ ชุมพลคนรากหญ้าก็ ขอสวัสดีกันคือเก่าเนาะครับ